เพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างสมดุลระบบนิเวศ กับโครงการ CPRAM Green Life ปลูกเพื่อโลกยั่งยืน
ภาวะโลกเดือด เป็นภาวะที่โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม การที่โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น มีผลให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป เกิดภัยพิบัติธรรมชาติบ่อยครั้งและรุนแรงมากขึ้น เช่น น้ำท่วม ไฟป่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความแห้งแล้ง พายุ ความแปรปรวนของทะเลและมหาสมุทร หรือระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เป็นต้น ต้นไม้คือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่จะช่วยต่อสู้กับภาวะโลกเดือด เพราะทำหน้าที่ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น และยังช่วยรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่อีกด้วย ป่าไม้มีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของธรรมชาติและระบบนิเวศ ซึ่งระบบนิเวศป่าไม้ถือเป็นศูนย์รวมความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของผู้คนจำนวนมาก CPRAM จึงได้ดำเนินโครงการ CPRAM Green Life ปลูกเพื่อโลกยั่งยืน เป็นการสนับสนุนการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ช่วยฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และระบบนิเวศบนบก เพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และลดความสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยทางธรรมชาติ รวมถึงบรรเทาผลกระทบจากความรุนแรงของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป สอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความยั่งยืนขององค์กร ภายใต้กรอบกลยุทธ์ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม สังคม เศรษฐกิจ และธรรมาภิบาล ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี
ตอบโจทย์เป้าหมายที่ สิบสาม การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเป้าหมายที่ สิบห้า ระบบนิเวศบนบก
ปัจจุบัน CPRAM ได้ดำเนินการปลูกต้นไม้ทั้งสิ้นกว่า สามหมื่นสี่พัน ต้น บนพื้นที่กว่า หนึ่งแสน ตารางเมตร อีกทั้ง CPRAM ตั้งเป้าหมายในปี สองพันสามสิบ จะสามารถดำเนินการปลูกได้ หนึ่งแสนสองหมื่น ต้น ทั้งนี้ CPRAM ยังคงเดินหน้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนผืนแผ่นดินไทย ทั้งป่าบกและป่าชายเลน โดยเป็นการปลูกกระจายไปตามจังหวัดที่ตั้งบริษัท CPRAM จำกัดทั้ง เจ็ด แห่ง รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ อาทิ ลำพูน ขอนแก่น สุราษฎร์ธานี ชลบุรี ปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร เป็นต้น เพื่อร่วมสร้างคุณค่าให้กับชุมชน สังคม และประเทศชาติรอบด้าน สู่ความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม